เราจะมาเล่นเกม บูมาเตอร์วูฮูไอ้ตะแกเนี่ย ตะแกมันทำไมตะแกมันทำไมกันไป สู้กับทอฮะ ตัวนี้ก็เป็นพระราชาเหมือนกันเพราะว่ามันใช้ถังขยะ มันรวมรวมรวมของทุกคนไปด้วย อุ้ม เมียเก่าจังเลย <laughs> ของเมียเก่าเอื้อ ไม่มีของไหน สิบเก้าปังปังปังบอม นี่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  <laughs> โดนไปหลายซ้ำมาแค่ครั้งเดียวแค่สองครั้งก็ตายแล้วโอ้โห นี่สิบเจ็ด ปิง โดนของคุณป้ามาหาละเลว เฮือ หัวหัวหายหัวหาเอาเอามือ โฆษณานี่ แน่ เล่นต่อฮะมันจะมาไหมเนี่ย อ่ะอ่ะเสียครับ เสียตัวนี้ไปแล้ว มา ตัวต่อไปที่เราจะเล่นนั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง อิงรูส หาเจ้าน้ำแข็ง สู้กับมิสเตอร์ก๊อกกี้ เจ้ามิสนุกโลกตู เฮือ ปุ่มกลายเป็นเลือดเลย มาเจอกันหน่อยโอ้โห โคตรแรงอ่ะ มาตรงๆโอ้โห เลือดเท่ากันนะตอนนี้แต่ว่าลองลองสับดิ สับดูสับดู สิบเก้าสิบเก้าสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ด เออ นี่ตอนนี้สับมันถึงนี่ครับ เราสับอยู่นี่ดีกว่า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดถูก เออ ไม่มัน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  มัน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 